นิสสันมาร์ชนะครับอันนี้เข้ามาให้ทำการล้างตู้นะครับเพราะว่าลูกค้าบอกว่าตู้ไม่ได้ล้าง นะไม่ได้ล้างนานแล้วนะครับ ตัวนี้รถมีการ เปลี่ยนท่อนะครับ เปลี่ยนท่อสายใหญ่เนี่ย เห็นไหมครับ ไม่ใช่สายใหญ่สายกลางนะครับเปลี่ยนท่อสายกลางมานะครับเปลี่ยนท่อสายกลางมา แอร์พอเย็นนะครับแอร์พอเย็นแต่ลูกค้าต้องการให้ล้างตู้ ล้างอย่างเดียวนะครับไม่ว่าตู้จะ รั่วหรือไม่รั่วนะลูกค้าก็ยังไม่พร้อมที่จะแก้ไขดังนั้นล้างอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องนอกเหนืองานนะครับ โอเคนะบอกก่อนนะต้องพูดไปในคลิปก่อนนะว่า ช่างเจแจ้งแล้วว่าโอกาสตู้รั่วเนี่ยมันอาจจะมีนะ แต่ว่าลูกค้ายังไม่พร้อมที่จะอะไรกับเรื่องตู้แค่ต้องการถอดออกมาล้างเท่านั้นนะครับ นี่รถวิ่งมานะครับ 246,344 กิโลเมตรนะครับ จัดไปนะครับเดี๋ยวจัดการถอดตู้ออกมาล้างให้ อันนี้บอกก่อนว่าอันนี้ให้เจ๊แกะออกมา อันนี้เจ๊แกะออกมานะครับ ในจุดนี้นะครับไม่มี หัวหมุดมานะครับหัวหมุดไม่มีเพราะว่ารถเคยถอดตู้มาแล้วนี่นะครับ อาจจะเคยเปลี่ยนตู้มาแล้วนะครับเยินเลยนะเยินมาเชียว ถ่ายให้เห็นก่อนว่ามันเยินมาอยู่แล้วนะครับ หักหรือเปล่าไม่รู้เหมือนจะแตกนะ ตอนนี้ช่างเจทำการปลดวาล์วนะครับทั้งที่เราปล่อยแรงดันนะครับออกแทบหมดแล้วนะครับ ช่างเจปล่อยทางฝั่งไฮเนาะ พอเราปลดท่อเท่านั้นแหละนะครับ น้ำมันปุกออกมาเลยนะครับ มีแรงดันตกค้าง ในท่อนะครับ มีการอั้นมีการตกค้างภายในท่อนะครับ ดังนั้น เรื่องแผงคอนเดนเซอร์นี้ต้องระวังนะ ล้างบ่อยๆละกันนะครับน้ำมันน่าจะอุดตันในแผง อันนี้เปิดฝากองนะครับอันนี้ไม่ได้ใส่กองมานะไม่มีตัวกองมานะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพตู้ แอร์ เจองานอีกแล้วนะครับ ปลดน็อตตัวนี้ปุ๊บนะครับนี่น็อตมันจะมี อันนี้อยู่งี้เนาะที่เป่าเท้านะครับปลดน็อตตัวนี้เสร็จปุ๊บนะครับ หล่นลงมาเลยนะครับ หักตัดนะ หักหรือตัดอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ นี่ นะครับ น่าจะดึงให้หักเลยล่ะนะ ก็นะตามนั้นแหละนะ เราไม่ได้เป็นคนทำนะเขาทำมาก่อน ให้เห็นก่อนนะว่ามีการทำมาแล้ว โล่งเลย อันนี้เจถอดไอ้พลาสติกที่มันหักคาอยู่ข้างในออกมาแล้วนะเดี๋ยวลองตอกกาวให้นะ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ ในจุดนี้นะครับลูกค้าทำการเปลี่ยนตู้มาแล้วนะครับ แต่น็อตที่ใช้เป็นน็อตเหล็กนะครับเดาว่าเป็นน็อตเหล็กที่ติด ฝาตู้มานะครับ ไอ้น็อตดำอ่ะนะ เรียบร้อยเลยนะครับขาดหัวเลย สนิมกินนะครับ เห็นไหมนี่ขาดหัวเลยนะครับ ไม่ใช่ความผิดช่างนะขันน็อตขาดโทษช่างไม่ได้นะครับอันนี้ สนิมมันกินนะครับ พวกนิสสันมาร์ชนี่เวลาถอดควรเปลี่ยนเป็นน็อตสแตนเลสได้แล้วนะครับเพราะจุดนี้น้ำมันจะขังนะครับแล้วก็สนิมกินนะครับดูได้เลย นะครับหลังจากที่น็อตหัวน็อตขาดนะครับไปหนึ่งตัว ตอนนี้นะครับไอหัวสนิมนี่เกี่ยวรูดไปแล้วนะครับ เป็นไงนะครับหัวจะปวด ทำงานแบบผ่านๆนะมันก็อย่างเงี้ยไม่อยากจะว่าช่างด้วยกันนะ แต่มันจะเป็นแบบเนี้ยนะครับเอาให้มัน นะ <laughs> อันนี้เอาตู้ออกมาแล้วนะครับให้ดูก่อนนะครับ โอ้โหเยินเลยนะครับนี่ ติดกงติดกาวมานี่นะครับ เห็นไหมอันนี้ช่างทำหรือว่าทำเองอันนี้ช่างเชฟไม่รู้นะ ดูเลยนะครับว่าแล้วเห็นรอยตรงนี้มันแตกๆก็เรียบร้อย แตกเห็นไหม นี่สภาพตู้นะครับก็ นี่เขียวนะ รั่ว <laughs> แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ปัญหานะ ใส่น็อตเหล็กมาตรงนี้ก็รั่วนะ นี่ เห็นไหมเขียว ใส่น็อตเหล็กมาเวลาใช้ไปนะสนิมมันกิน เกลียวด้านในมันล็อกนะครับเพราะว่าสนิมมันกิน หัวก็เป็นสนิมนะเวลาเราขันปุ๊บเรียบร้อยกรอบนะ นี่นะครับช่างเจก็ พิจารณาแล้วไม่อยากให้ลูกค้าใช้นะครับไอตัวเนี้ยนะครับเพราะว่ามันรั่วเนาะ ใส่ไปถามว่าเย็นไหมเดี๋ยวก็มันก็เย็นแหละเดี๋ยว มันก็จะไม่เย็นต่อเมื่อมันไม่เย็นต่อลูกค้าก็โอ้เสียตังค์ฟรีนู่นนี่นั่นนะครับอย่างนั้นช่างเจหาตู้มือสองให้ลูกค้านะครับเพิ่มเงินนะจากการล้างตู้500 บาทนะครับ ก็เอาตู้มือสองไปแล้วกันเพราะว่าโอ้โหถ้าใส่ไปแล้วไม่นานไงอยู่ได้สมมุติว่าอยู่ได้ เดือนหนึ่งเงี้ย มันอยู่อากาศร้อนนะช่วงนี้แรงดันน้ำยามันสูงออกไว นะอยู่ได้เดือนเดียวอยู่ได้อาทิตย์เดียวเงี้ยรั่วหมดเอาเสียตังค์ฟรีเสียตังค์เปล่าเอางี้เอามือสองไปเลยนะครับเพิ่มเงิน500นะ ไม่มีประกันนะบอกก่อนไม่มีประกันนะครับ ถ้า แต่ว่าดูสภาพพื้นๆก็คือเนื้อยังใช้งานได้ดีอยู่ดีกว่านี้เยอะนะครับเนื้อยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับก็คือมันไม่ลงไม่รั่วอะไรแล้วนะครับคือตัวนี้มันไม่ได้รั่ว ก็จะใส่ให้ไปนะครับแต่ไม่มีประกันนะถ้าโชคดีอยู่ได้หลายปีก็ดีไปนะครับถือว่าโอ้ฉันได้ตู้ราคาถูกนะครับแต่มันคือมือสอง แต่ถ้าใช้แล้วอยู่ได้ไม่นานก็โอเคนะมันมือสองเนาะมันก็ผ่านการใช้งานมาแล้วแต่ก็ดีกว่าแบบเนี้ยผมว่าอยู่ไม่เกินอาทิตย์อะนะเนี่ยเหลืองออกนะแล้วยิ่ง น็อตมันขาดไปด้วยแล้วนะเพราะว่าถ้าผมปั่นเอาตรงนี้ออกปุ๊บมันก็จะเหลือน็อตยึดตัวเดียว แกนดีดีไม่ดี แกนน็อตไม่ออกด้วยนะครับทำให้ งานเข้าอีกนะต้องตาปงตาเกลียวเสียเงินไปลงกลึงอีก
ตอนนี้ทำการติดตั้งตู้มือสองนะครับน็อตเปลี่ยนเป็นสแตนเลสเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำการรีบประกอบนะลูกค้ารีบใช้รถนะครับ
เพิ่งเห็นนะครับว่าไอ้จุดนี้แหว่งไว้นะครับปกติตรงนี้มีเดือยนะมีเดือยน็อตเนาะ แหว่งไปนะครับ เหมือนจะถอดไม่เป็นนะครับแล้วก็งัดงัดงัดแตกหมดนะ นี่เป็นในส่วนของตัว servo คุมทิศทางลมนะครับกับตัว servo คุมฮีเตอร์ตัวนี้มีการงัดแงะมานะครับมีการหักอยู่นะเห็นไหม เงี่ยงหักเงี่ยงหายไปนะครับ นี่ก็ทำการเติมน้ำยานะครับเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเติมเต็มพอดีนะครับแต่ว่าลืมปิดวาล์วเนาะอันนี้มันใช้ ตัวนี้ปิดได้นะครับแต่ว่าลืมปิดวาล์วตัว กระป๋องนะครับ น้ำยาแอร์นะครับน้ำยาแอร์ไหลออกมา สถานะมันจะเป็นของเหลวนะครับแต่ถ้าเราคว่ำเนี่ยมันจะสถานะเป็นของเหลวนี่เห็นนะใครไม่เคยเห็นน้ำยาแอร์ให้ดูนะครับ มันจะรวมตัวเป็นของเหลวอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับนี่น้ำแข็งก็จะเกาะนะครับขึ้นเลยนะครับขาวขึ้นขาวขึ้น อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับน้ำยาแอร์ที่มันเหลืออย่างนี้ไม่ได้ใช้แล้วเพราะว่าเราออกปุ๊บเนี่ยก็ปลูดออกหมดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเติมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา รอให้ระบบมัน run test ของมันไปนะครับ อันนี้นะครับรอรันระบบนะครับ อุณหภูมิลงค่อนข้างช้านะครับค่อนข้างไปทางช้านะครับ เรียกง่ายๆว่าเย็นช้านะครับไม่ใช่ว่าเย็นช้าเพราะตู้ไม่ดีไม่ใช่อะไรนะครับตัวนี้มันมีการ set up ระบบมานะครับ วาล์วนะ expansion วาล์วก็มีการปรับแต่งมา ถ้าดูไม่ผิดนะถ้าสังเกตดูไม่ผิดตัววาล์วมีการปรับแต่งมานะครับ ความฉ่ำไม่ค่อยเท่าไหร่นะความฉ่ำไม่ค่อยเท่าไหร่ ท่อนะครับก็เป็นท่อ สายใหญ่สายกลางเส้นใหญ่นะครับมันทำให้น้ำยาแอร์นะครับสถานะแก๊สตรงนี้ มันแตกตัวนะกว่าจะรวมตัวมันในแผงมันช้านะครับ นี่มันต้องรถรุ่นใหม่ๆนะครับสายกลางมันจะเล็กนะครับเพราะว่ามันต้องการรีดนะครับ รีดน้ำยานะครับรีดแก๊สนะครับให้มันเล็ก เพื่อที่จะรวมตัวเป็นน้ำได้ไวๆแต่เนี้ยเราเปลี่ยนเป็นอันใหญ่อย่างเงี้ย การแตกตัวของแก๊สมันสูงนะครับคอมก็จะทำงานหนักอยู่เอาการนะครับพยายามล้างแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ตอนที่เราถอดท่อนะช่างเจก็บอกแล้วว่ามันมีแรงดันตกค้างนะครับทั้งที่เรา เปิดเกจอยู่นะมีแรงดันตกค้างนั่นก็คือภายในแผงคอนเดนเซอร์นะครับ มีการอุดตันแน่ๆนะครับซึ่งก็นั่นแหละนะครับทำให้การทำความเย็นค่อนข้างช้านะครับอันนี้เรา run 100% มันจะเห็นค่าการทำงานครับ ก็ไม่มีอะไรนะก็แก้ไขอะไรมากไม่ได้ถ้าจะแก้จริงๆก็ต้องไล่ระบบนะครับไล่ตรวจเช็คระบบใหม่ทั้งหมดโอเคครับผมขอบคุณครับ อันนี้ All New Dmax คุณบอยนะครับเอามาให้ช่างเจ ตรวจเช็ค อาการแอร์ไม่เย็นก็ประเมินเบื้องต้นแล้วลมมันไม่ค่อยออกที่ตู้นะครับคาดว่าตู้แอร์มีปัญหาตู้แอร์ตัน แต่ว่า ได้พูดคุยไว้สองทางนะครับก็คือถ้าตู้มันเยินมากนะครับ ตันมากเนี่ยไม่เหมาะกับการล้างก็แนะนำให้เปลี่ยน แต่ว่า คุณบอยเลือกที่ไม่เปลี่ยนนะอันนี้ผมยังไม่รู้นะผมยังไม่รู้ว่าตู้จะตันไหมแต่ดูจากแนวโน้มและดูจากสภาพรวมๆนะครับดูจากสภาพรวมๆก็คือ น่าจะเยินนะแต่ว่าไม่เปลี่ยนก็ถ่ายคลิปไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าผมล้างตู้เสร็จเรียบร้อยระบบรันได้ 100% นะครับน้ำยาบรรจุเต็ม 100% ตู้รั่วหรืออะไรเสียเนี่ยอย่าโกรธกันนะ เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้กันก่อนนะครับผมยิงที่ท่อแอร์ก่อนนะครับเห็นแดงๆไหมนะครับเห็นแดงๆเนาะ ท่อนะครับมีความร้อนที่50กว่าองศานะครับ60เลยละกันนะครับ สายใหญ่ร้อนนะเป็นท่อความเย็นนะครับ แอร์มันไม่เย็นมันไม่ฉ่ำนะครับ ส่วนวัดอะไรไม่ได้นะครับมันวัดค่างานจริงๆมันวัดไม่ได้เพราะว่าตู้มันตันไปแล้วนะครับ วัดไฟอุณหภูมิก็ลงต่ำนะครับแต่ว่าความเย็นมันไม่ได้นะครับ superheat มันไม่ได้นะครับ อันนี้เลือกที่จะไม่ตรวจเช็คนะครับเลือกที่จะไม่ ทำอะไรนะครับเลือกที่จะล้างแค่ตู้นะครับบอกก่อนนะอันนี้ผมต้อง safety ตัวเองก่อนนะครับ ทดลองปล่อยน้ำยานะครับ น้ำมันคอมไม่มีนะครับแห้งแกรก ไม่มีกระเด็นออกมา ตัวนี้ไม่รู้ประวัตินะครับไม่รู้ประวัติว่ามีการซ่อมการทำอะไรกับระบบแอร์มานะครับ อันนี้ไม่รู้เลยนะครับไม่รู้ว่าเติมน้ำยามาหรือเปล่าไม่รู้ว่ามีรั่วหรือเปล่านะครับ มาเริ่มงานกันเลยนะครับ All New Dmax นะครับเอาให้ดูก่อน วันนี้ก็แค่ล้างตู้นะครับล้างตู้เปลี่ยนกรองธรรมดาไม่มีอะไรแต่ว่าต้องถ่ายคลิปไว้นะครับเดี๋ยวไม่ใช่ว่า มีอันนู้นอันนี้มีปัญหาจะได้ไม่โทษกันนะครับ เปิดให้ดูแล้วนะครับว่าตัวนี้นะครับไม่มีนะครับไม่ได้ใส่กรองแอร์นะครับ โรงงานไม่ได้ติดตั้งกรองแอร์มาให้นะครับรุ่นนี้ อันนี้เราทำการถอดคอนโซลออกแล้วนะครับเห็นชุด Cooling Unit อะไรไม่รู้นะ เห็น Cooling Unit นะครับ นี่ก็ไปวางไว้นะครับเดี๋ยวจะทำการล้างฝาคอนโซลตัวนี้มันไม่มีแอร์แบ็กเนาะ ล้างได้สบายมาก นี่เราทำการถอดตัวชุดตู้นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชุด Cooling Unit เดี๋ยวจะทำการ ถอดตู้นะครับถอดตู้แอร์ออกมาดูนะออกมาล้างแหละไม่ได้เอามาดูหรอกเพราะว่าต่อให้มันสภาพ ไม่ดีหรือยังไงนะครับก็คือต้องล้างและใช้งานนะครับไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนหรือทำอะไรได้ ถอดตัวฝั่ง blower ออกนะก็จะมองเห็นตู้แอร์นะครับเป็นไง หนาตึบตันตึบนะครับที่ดินเต็มเลยนะ นี่เราเปิดฝาข้างออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดฝาตัวตู้แอร์นะครับก็นี่ครับ ลมมันจะผ่านได้อย่างไรนะครับผ่านได้แค่นี้ <laughs> นะครับก็ตามนั้นแหละนะ บอกแล้วว่าต้องเผื่อใจนะ แต่ว่า เหมือนเดิมครับลูกค้า confirm ว่าล้างแค่ตู้โอเคครับ อันนี้จะเป็นชุด blower นะครับของ All New Dmax ช่างเจให้ดูก่อนนะครับเคยมีคนบอกว่าไอ้ช่องหน้าเนี้ยอย่าไปปิดมันนะเดี๋ยวอากาศไม่เข้าเอาผมให้ดูก่อนนี่ มาจากโรงงานเลยนะครับ เห็นไหม ปิดเลยนะครับอันนี้ปิดช่องหน้ามาจากโรงงานเลยนะครับ เอาให้ดูเอาให้ดูนะครับ บางทีผมปิดวีโก้นะเอาช่องหน้าไปปิดมันทำไมเดี๋ยวอากาศไม่คงไม่เข้าไม่เกี่ยว รถมันมีช่องนะครับช่องอากาศภายหน้าด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับไม่ว่ารถเก๋งรถกระบะมีหมดนะครับเป็นช่องลดแรงดันนะมันมีแต่ว่าเราไม่ได้ใช้นะครับไอช่องนี้แล้วหนูมันชอบเข้าในรถบางคันเนี่ยแล้วมีหนูเข้ายังเจปิดทิ้งเลยนะครับ นี่ก็ทำการล้างตู้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับตู้ก็เอี่ยมขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ แต่มันก็จะมีทิวๆนะครับมีทิวๆบ้างที่ล้างไม่ออกนะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วมันโฟนะครับลมเริ่มออกได้สบายแล้ว ก็เดี๋ยวทำการประกอบนะครับประกอบตู้แอร์ หลังจากเราเป่าฝุ่นนะครับก็ติดตั้งชุด Cooling Unit นะครับติดตั้งเสร็จก็ฉีดสเปรย์โฟมทำละลายนะครับพวกขี้ฝุ่นนะครับพวกขี้ฝุ่นบางอย่างที่เราแบบ เช็ดเป่านะครับไม่หมด ซ่อนอยู่ในรูในเหลือบนะให้มันทำละลายเอานะครับ ตอนนี้ช่างเจก็ทำการประกอบนะครับเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับตอนนี้ vacuum เสร็จแล้วครับเพราะว่าระหว่างประกอบนั้นเราก็ทำการ vacuum รอบนี้เราจะเติมยาแอร์ R134A นะครับตัวใหม่ของ iBerg นะครับเป็น แพลตินัมนะครับเป็นแพลตินัม ก็จะเติมเข้าไปนะครับเติมไปทีละนิดทีละนิดอยู่นะครับเดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องเลยแล้วกัน นี่เติมยาแอร์เต็มแล้วนะครับเติมตามสเปคเนาะอ้าวเป็นที่อะไรนะครับ low pressure 44 นะครับ high pressure 290 นะครับเป็นที่อะไร อ้าวเป็นที่อะไรใครรู้บ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> การระบายความร้อนนะครับด้อยลงแล้วนะครับ ฟรีปั๊มนะครับหน้าหม้อน้ำแล้วก็แผงแอร์นะครับ การระบายความร้อนด้อยลงมากนะครับ จัดการล้างแผงให้ดูนะครับ เดี๋ยวเจฉีดน้ำให้ดูเลยนะครับโอ้เปิดแฟลชก่อนลืมเปิดแฟลชนะครับฉีดน้ำนะครับ ฉีดน้ำให้ดูฉีดน้ำให้ดูแค่ชั้นล่างอย่างเดียวก่อน นั่นดินแดงมาแล้วนะครับเห็นไหม พอฉีดแค่นี้เองนะครับฉีดแค่แถบนิดเดียวเองนะ นั่นฝั่งนู้นยังไม่ได้ฉีดนะครับด้านบนก็ยังไม่ได้ล้างนะ มาดูก่อนนะครับ นี่เห็นไหมลดลงมาเลย225นะครับ low pressure ลงมา40แล้วนะครับ39ด้วยซ้ำ เห็นไหม ระบายไม่ทันเพราะมันตันนะครับ เนี่ย มันไม่ใช่ว่าอ่านแค่ high pressure สูงคือระบายไม่ทันต้องเพิ่มแผงหรืออะไรนะมันต้องอ่านวิเคราะห์ทั้งสองเกรดนะ เนี่ยเห็นไหม ไม่ตันได้ไงครับแดงและเบอร์นี้นะ เนี่ย พังอย่างเดียวนะครับคอมเพรสเซอร์จะเสื่อมสภาพไวมากนะครับปล่อยให้แผงตันแบบนี้ เอาเดี๋ยวล้างแผงก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ทำการล้างแผงนะครับ ให้ประมาณนึงละนะครับเพื่อเอาขี้ดินออกเนาะ ลูกค้าก็ควรจะล้างทุกๆ1 ถึง 3 เดือนครั้งนะครับล้างบ่อยๆได้ยิ่งดี ยิ่งรถวิ่งบนดอยด้วยแล้วนะครับ ดินมันเกาะนะครับดินแดงมันเกาะลมมันดูดผ่านแผงได้ไม่ดีนะครับตอนนี้ค่าก็โอเคแล้วนะครับ low pressure ก็อยู่30นะครับ30 psi นะครับ ส่วน high pressure นะครับอยู่195 psi นะครับนิ่งกริกอันนี้คือหยุดฉีดน้ำตั้งนานแล้วนะ อาจจะยังมีแผงเปียกอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าลมมันดูดแผงนะครับหรือว่า ตัวน้ำเนี่ยมันแห้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวลมมันจะผ่านได้สะดวก high pressure ก็จะต่ำลงกว่านี้นะครับ high pressure ต่ำกว่านี้ ตอนนี้มันยังอั้นเพราะว่าน้ำ ยังค้างอยู่นะครับน้ำยังค้างอยู่เริ่มละเหยเริ่มละเหยไปแล้วเริ่มแห้งแล้ว รอมันแห้งหมดนี้ก็เย็นเจี๊ยบแล้ว เอามาดูค่าการทำงานของระบบก่อนนะครับ ทำงานลมส่งได้ที่ 5.4 นะครับ 5.4 อง 5.2 องศานะครับอุณหภูมิภายนอก 38.4 ร้อนตับระเบิดนะครับเย็นแล้วนะครับ ตอนในนะครับตอนในอุณหภูมิห้องโดยสาร 22 นะครับ ลมส่งช่องกลางอยู่ที่ 6.4 เรียบร้อยกันไปนะครับรถวิ่งมา 130,000 นะครับ 7,984 นะครับ อันนี้ก็ล้างตู้แอร์นะครับจริงๆสภาพตู้แอร์ควรเปลี่ยนแหละแต่ว่า นะคนนำรถมาซ่อมกับคนจ่ายเงินคนละคนกันนะประจำเลย <laughs> เจอประจำเลยนะครับจังเจแนะนำว่าให้เปลี่ยนตู้นะครับแต่ว่า คนนำรถมาบอกว่าล้างไปก่อนพี่นะครับเพราะว่าเจ้าของรถเขาคงยังไม่พร้อมเปลี่ยนก็แล้วแต่เขาตัดสินใจแทนเจ้าของรถนะครับก็จัดไปนะครับก็เรียบร้อยครับอันนี้ไม่มีประกันนะเพราะว่าแค่ล้างตู้เฉยๆโอเคครับผมขอบคุณครับ